นี่ครับ คุณยายไล่ไปลงปลามาครับ ปลาธรรมชาติเลยทีนี้เลยเนาะ
ปลาคือบ้านเฮานั่นแหม ห้วยคือบ้านเฮานี่แหม
ปลานิลตัวนี้คือใหญ่แท้
บัดแรกก็สะดุ้งขึ้นบ่ได้นะ ได้เอาแนวตั้งอันมันไข่อยุ่นมีแนวตั้งคันบ่มีแนวตั้งมันเอาบ่ได้เลยปลา
ได้ยักโตบาทแรก
โอ้ย มัน80พุ้นติ
อี โอ้ยบ่เป็นไข่ความดีนั่น
ไข่ล่ะนี่
เออ เอา เอ๊ นี่แหละครับท่านผู้ชมมื้อนี้เฮ็ดกินกันง่ายๆนะครับเนาะ อันนี้เป็นเครื่องนะครับเด้อ ในนี้ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระเทียมครับผม ใส่ลงไปผัดให้มันหอมๆครับ เอามาเจียวมันหอมครับ ผักหมดแล้วนี่เครื่องสมุนไพร นี่ครับปลานิลที่เราได้มาวันนี้ครับปลานิลธรรมชาติมันก็สิสีออกขาวๆเนี่ยหน่อยครับ จัดการคั่ว ขอดเกล็ดเอาเครื่องในออกแล้วก็ สับเป็นแว่นเป็นแว่นมาเรียบร้อยแล้วครับ ลงไปเลย นี่ครับเกียกใส่กันนี่แหละครับสมุนไพร ปลาสดๆ จากน้ำธรรมชาติจากลำห้วยธรรมชาตินะครับ นี่ครับบ่ต้องย่านข้าวนะครับเด้อ ปลาเฮาล้างน้ำเกลือมาแล้วอย่างดี เครื่องเจียวเฮาก็หลาย ค่อยๆหยอดน้ำไปครับ น้ำเฮาใส่เทื่อละบ่หลายนะครับเด้อค่อยๆหยอดลงไปเทื่อหน่อยนะครับ นี่ มันก็ฟดในทันทีเลยครับใส่ลงไปก็ฟดทันทีเลย ใส่น้ำไปสักก่อนมันสิเป็นปลาต้มนะครับเนาะ อันนี้จังสิได้รสชาติกินๆกับคล้ายๆปลาคั่วครับ นี่ครับพลิกขิงขึ้นมาก็สุกเลยครับ เพราะหม้อข้างล่างเรามันร้อนอยู่แล้ว น้ำมันที่มันเจียวเครื่องมันเก็บความร้อนไว้หลายครับ ทีนี้ใส่กับไข่ลงไปนำเลยครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับไข่ปลานิลครับ ลงไปเลย ตัวใหญ่ๆตอนต้นคลิปแล้วครับมันมีไข่อยู่ตัวหนึ่ง คักเลย บ่ต้องรอให้ปลาสุกนะครับปรุงรสเลย นี่ครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ผงชูรสครับ ใส่ลงไปครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับผม นี่ได้กลิ่นอายบ้านเฮาตัว ใส่น้ำปลาแต่งกลิ่นแต่งรสครับผม ห้อยลูกโดดครับ เพิ่มสีสันและรสชาติ พริกอ่อนครับ ใส่เป็นลูกโดดครับผม ปิดผ้าอบกันครับ ฟึบ อบมันไว้นี่แหละครับ ให้มันเดือดปุ๊บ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 นี่แหละ 5 นาทีผ่านไปครับผม มาเปิดผ้าอบจันตะโคลบนำกันครับ แนวห้องมือได้ฮ้อนได้บาดนี่ นั่นแหละออกบ่ได้ เชือบ เปิดผ้าอบ ผ้าอบ ลุ้นนำกัน ฟึ้ง โอ้ สุกแล้วครับ ปลาหญ้าพี่ยี่แล้วครับ ซุมื้อนี้มีแต่ปลานิลเลี้ยงครับ ปลานิลแบบนี้หากินยาก มันได้ติดก้นหม้อบ่เด้อ โอ้ บ่ติด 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 นี่นะครับ ทีเด็ดเลย คนแฮงบ่ได้ สิเปื่อยเบิด สิโรยผักเลยครับบัดนี้ท่านผู้ชม ผักอีตู่ครับ หรือว่าใบแมงลัก ผักหอมบัว แล้วก็ใบบักกรูดครับผม เอา กั้นใจโคเล่อีกยกหนึ่งครับผม เพราะว่าเครื่องปรุงเขายังบ่ข้นนะครับเนาะ กั้นใจโคเล่ลงไปก่อน นี่ครับ บ่เปื่อยหลายดอก อ๋อ มาเด้อครับท่านผู้ชม แซ่บๆ นำกันครับผม ได้การแล้วเด้ อ๋อ ใส่กับข้าวเหนียวนึ่งมา ว่าสิว่าฮ้อนๆ มันเซาฮ้อนแล้วครับ อุ่น อุ่นๆ เอา ชิมน้ำดูหน่อย เป็นจั่งใด โอ้ นัวลึก <laughs> จำเลยครับ เนื้อกลางครับ เนื้อกลางครับ เนื้อปลาขาวจันทร์พันดีครับ ลองดูนะ สวยงามครับ นะครับ ความสวยงามของสีเนื้อปลา ลูกโดดจังหน่อย ที่ว่าแบบแซ่บบักคัก ชิ้นพอดีคำนะ แต่บ่ติดว่ามีกลางเนี่ย สดแล้วเนี่ย ข้าวโมโอะนี่ครับ สุดๆ นี่แหละเพิ่นว่าสดๆ ร้อนๆ ของแท้ โอ้ย ไข่ครับผม ไข่ปลา จักจักจัก นี่ครับ ไข่ปลานิล มันบ่แพ้ไข่อึ่งเด้อ ปีนี้อยู่บ้านบ่าวบอยแล้งแฮงครับ บ่ได้ไต่อึ่งนำหมู่อยู่ บ่มีคลิปต้มอึ่งคือช่องอื่นเลย ฝนบ่ทันตกมาจักจอกเลยครับ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร ช่วงนี้กินไข่ปลานิลแทนไปก่อน นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สิปาดสู่เบิ่ง หวานส่ำกันกับอึ่งเปาะพุ้นล่ะนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันขนาดนี้ครับนี่ สุดจัดเลยแหละ มา บ้านเราไม่มีอึ่ง กินปลานิลไปก่อนครับ คำนี้คือทั้งมันทั้งหอนในปากเนาะ บ่ผิดหวัง <laughs> โอ้ กึบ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  แตกเปาะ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 ได้แบบ มันดีครับ สางลงไป จัมโบ้ จัมโบ้เลย ข้าวน้ำตาแตกขนาดเลย มื้อเช้านี่เขาบ่ได้บัดเนี่ย ลิ้นโพง โอ้ย พริกอ่อนก็มันดีดีครับ มันยังบ่ทันเผ็ดนะ มันยังอ่อนอยู่ โอ้เนื้อเต็มอยู่ กินข้าววันซกมวยครับเนี่ย ทีเด็ดทีเด็ด น้ำมันสดแห้งบ่ได้แล้วครับมันบ่คือต้มปลาเครื่องมันเข้มข้นกว่ากัน คลิปนี้ก็มาฝากตอนพี่น้องสั้นๆแต่เพียงเท่านี้กันครับเดี๋ยวเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ จังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องทางนะครับ YouTube ชื่อว่าบ่าวบอยซอยถี่ Facebook เฮ็ดใหม่ครับ ชื่อว่า อ้ายบอยเด้อครับผมจังไดก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับเด้อเริ่มต้นใหม่ครับ Facebook TikTok กับบ่าวบอยซอยถี่เก่าครับผม เดี๋ยวเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ